นี่300,000 ล้านวิวนะครับเอา300,000 วิวครับ เจ้าของผลงานเพลงนะครับ แฟนเก่านากาย นี่ไปฮู้จักปะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะได้ฟังกัน แฟนเก่านากาย นักร้องเนี่ยเพิ่นมาจากสปปลาวครับเนาะแขวงคำม่วนครับเนาะเพิ่นสิมาเปิดตัวเพลงเพิ่นเธอแรกชื่อเพลงแฟนเก่านากายนะครับ ขับร้องโดยผู้เจ้าของผลงานเพลงครับเนาะปรารถนาศรีวิไลนะครับ
บ่าวบ้านนากายอย่าเฮ็ดใจดำผ่านมาคุณคำแว่แน่เด้ออย่าใจดำลากะฮู้อยู่ดอกว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจคำของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่บอกแน่ดอกแฟนเก่า แต่บ่ได้หวังอีหยังเดล่ะยามอายไกลมากะแวแน่สำนั้นลาว
แต่ว่าเสียงนะได้อยู่เนาะถึงว่าจะค่อยก็ยังมัน
ผ่าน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  ผ่านแล้วก็เพิ่มลูกเล่นพูดกับคนดูบ้าง
เพิ่มอ๋อ อ๋อ
entertain เวลา ก่อนก่อนก่อนร้องกับร้องเสร็จแล้วก็ต้องแบบฝากผลงานก็ต้องฝากผลงาน
อืม
ล่มในจักหน้อย
อ่ะโอกาสหน้าเด้อ <laughs> ครั้งแรกตื่นเต้น
เพื่อ
ทุกคนตอนนี้กะเขาอยู่ท่าแล้วน่ะเนาะของร้านซุปเปอร์ไซการเกษตรทุกคนตอนนี้ก็คือลูกค้าอย่างวุ่นๆเลยอ่ะเออ เมื่อกี้เนี่ยเขากะเมื่อแล้วเนาะเมื่ออาบน้ำแต่งตัวทุกคนกะเตรียมตัวทุกคนนี่แหละบ่าย12 โมง 12 โมงจะหน่อยกันเดี๋ยวเขาก็จะได้ขึ้นห้องเลยทุกคนเนาะเอ้าเดี๋ยวมาเอากันทุกคนจะไปจังใดเนาะนี่นะคุณกะลูกค้าอย่างเยอะทุกคนเนาะมาซื้อปุ๋ยเต็มเลยเนาะเออแล้วก็จกสลากพร้อมแจกของรางวัลเต็มเลยทุกคน เอาปะเดี๋ยวเราไปหา เอ้ยไอเพิ่นก่อนป๊าดหมดเลย โอ้เกียงตับเนาะเกียงตับ <laughs> เกียงตับเลยเออขายดีขายดีเลยไปเฮาเดี๋ยวไปทางคุณกันดีกว่าทุกคน นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งทางพีกันดีกว่าเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์ไซการเกษตรเด้อกับเจ้าก็จะมี
หักอกกอดอกหักนะครับในช่วงนี้ที่เป็นกระแส
นักฮ้องเนาะ นักฮ้องดังทุกคนมาฮ้องเพลงพูดอ่ะ
นะครับผมโบจะเป็นผลงานเพลง
กำลังฮ้องเลยตรงคุณอ่ะ
หักอายหลายตายกระซังมักอายหลายอีหลี
ว้าว
มักเบาโลโซ
ขอบคุณหลายๆค่ะ อยากให้อายพูดไปโลดว่าฉันดีใจขาดใจบอก ใจบ่มันจากมันยัง น้องคือเคยห่าง บ่สว่างสักยังอายนา คงซาเบิดบา ว่าน้องมันบ่มีมือแต่ง หาหนาวเข้าแลง หามือแต่งบ่ได้ เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบ่กล้าไปเอาเรื่องงานวิวาห์ น้องถูกหลายคนตราหน้า มีชาย ว่ามา ทา ดอ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณสำหรับคุณแม่สุขุมสุขคนนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ ขอบคุณสำหรับ รางวัลน้ำใจพร้อมกับขนมบอกแม่เพิ่นเอามาให้นะคะเนาะขอบคุณสำหรับพี่น้องบ้านม่วงเด้อ งามบ่แม่ เออเป็นเสียงเดียวกันอันนี้น่ารัก <laughs> ปีนี้อายุหลายปีนี้อายุหลายแล้วเด้อแม่เด้อปีนี้49แล้วค่ะสิ50แล้วแม่
49แล้ว
แต่ว่ายังบ่มีผัวได้แม่โสดคือเก่า
แต่ยังงามอยู่นะ
เขาบอกว่าโสดก็ดี โสดก็ดี บ่ค่อยได้ยินบางหันนี่แม่บ่ค่อยได้ยินโสดก็ดี เอามาเป็นตาย่านแต่ว่าผู้เฒ่าห้างนี่ กำลังสิบอกว่าโสดก็ดีไปใส่ก็ได้แม่ขึ้นหลายเลยนี่เนาะเออไม่มีเงินเขาเรียกว่าคนหมดตัวส่วนคนไม่มีผัวเหมือนเอมอภัสราเขาเรียกว่าคนหมดเวรหมดกรรมนะจ๊ะ คุณแม่อยากเบิดกรรมกลับไปนี่ป๋าหัวหลดแม่สิเบิดกรรมทันที แต่ว่าแม่บอกว่ารุ่นนี้คือสิป๋าบ่ได้ละล่ะว่าสันว่าอ่ะในช่วงนี้มวลกันต่อไปเป็นการเสียเวลา ออกมาฟ้อนน้ำกันในวันนี้รับสมัครหางเครื่องแดนดาวเวที ลมซาคนหลายใจ มอบพิเศษสำหรับคุณแม่สู่ผู้ทุกคนกันแล้วกันนะจ๊ะเอาลูกขึ้นมาม้วนน้ำกันมาดี ขอบคุณสำหรับสุภชัยการเกษตรนะคะจัดกิจกรรมดีวันนี้สุภชัยการเกษตรเพิ่นบอกว่าวันนี้ว่าจะเป็นเสียวินัยหรือว่าเจนวล มีของขวัญมีรางวัลมาแจกมากมายหรือว่าลดสินค้าลดราคาแบบพี่น้องไปจัดหาจัดเต็มได้เลยนะคะเนาะอยู่ทางล่างเพิ่นนะคะเด้อ เขา เอา เต็มหัว กง ถือสายลม ลมลา จากว่าเป็นลมนะ หรือเรื่องหนักน้องแม่ป่า มาคือบ่าดอกพันเอง สาวน้อยใจแรง คิดหอดเมาเดือด ไป หรือเขาไม่ไล่ใจ จนว่าสาย ไปเลย ผู้เฒ่าเป็นเองเอาไว้ลมแบบนี้สายลมสายสายน้องสายลมดี กระแสลมพัดมา ที่นี่คอยไม่ว่าจำคำอ่านสัญญาใจให้ไว้ก็ลา ที่ผู้เมืองนาแล้วที่บอกมาสัญญาใจ เอาขอเสียงคนมามวนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โทรอายใส่ว่าเรือโทรอายใส่ว่าเรืออดเอาเรือเรือเรือดูกับคนโอเอาทำไมบางว่าก็เรือสิก่อนไอ้มึงไปอยู่นะน้องสายต่อให้ยืนในใจว่าอ่อนแม่นะอ่อนย่ำไปนะก็ต้องอายว่า เมื่อว่าซื้อน้องคำคนสายว่าไอ้ก็ได้ไอ้แม่บีซี สิมอเตอร์ไซค์ซอยผู้สาวหน้าตาดีดีดอกกันจูจีดอกมาแล้วแต่เลือดใจ
ขออนุญาตด้วยนะครับ คุณณัฐวุฒิพิมพ์อ่อนตา
เอาทุกคนตอนนี้ก็เจ้ากำลัง
นะครับ
จับรางวัลกันเลยเนาะ
เบอร์โทรลงท้ายด้วย 0854
หัวหน้าพิธีก รสาวกับพิธีกร ผู้บ่าวทุกคนเนาะกำลังประกาศอยู่ว่าพิธีกรก็
และท่านสุดท้ายครับน้องใบเฟิร์น
ผู้มางามทุกคนเลย
ท่านสุดท้ายนะมาจากตำบลไม้บ้านม่วงของเรานะ
โอ้
นายชาญชัยแง่พรหมค่ะ
อยู่ไหมฮะ
คุณตาลงแล้วค่ะเดินมาด้านหน้าเลยคุณตาขา
เอาทุกคน เราก็จะได้ขึ้นไปห้องแล้วนะ
คุณตานาย
ถ้าอยู่มารับได้เลยนะฮะ
หลังจากจบ พิธีกรเพิ่นประกาศของรางวัลเราก็จะได้ขึ้นไปห้องแล้วทุกคน
ค่ะเป็นผักโคตรยาวค่ะ
นี่
อันนี้เป็นฐานพ่นยางแบตเตอรี่
ตอนนี้ก็อยู่ทางด้านหลังของเวทีนะกำลัง
16 ลิตรนะครับ ออกไปแล้ว 5 รางวัล
เตรียมตัวกันเลยนี่
เดี๋ยวส่ง
เอา
คูปองผู้โชคดีไปก่อน
ทางด้านหลังก็จะเป็น
ไปกันต่อเลยไหมคะพี่หนุ่มคะ
นักดนตรีเนาะนักร้องทุกคน
ไปกันต่อนะครับกับรางวัลที่
นี่เขาเจ้ากำลังกินข้าวกันเลย
3 ส่วนที่ 3 ของเราเรียนเชิญ
เอาทุกคนมาเบิ่งนำกันทุกคนว่าเฮาสิ ผ่านหรือบ่ผ่านนะ
เจ้าหน้าที่จากเพชรดำ
ที่ว่าสิฮ้องอยู่ประมาณ3 เพลงทุกคนแต่ว่า
นะครับอันนี้มอบรางวัลนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องของเราได้อยู่บน
เอาเปลี่ยนเป็น 2เพลงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันทุกคนว่าเฮาฮ้องเพลงอหย่างแน่เนาะ
อยู่บนรถค่ะเจ้าหน้าที่เพชรดำอยู่บนรถ
อ่ะ
บอกท่านเงียบๆอันนี้ดี
เดี๋ยวรอแป๊บนึงทุกคนรอพิธีกรเพิ่นประกาศก่อนเนาะ
เขากับมองไปเห็นเราเนาะเราตัวไงนะ
นี่ เอา ถ้าเบิ่งนำกันทุกคน
ดูคุณเทกิน
ที่ ลง YouTube แล้วตอนนี้ใน YouTube 300 ล้านวิวโอ้300,000กันเนาะต่อไปจะได้300ครับเนี่ยตอนนี้300,000 ล้านวิวนะครับเอา300,000 วิวครับ เจ้าของผลงานเพลงนะครับแฟนเก่านากายนี่เป็นหุ้งแท็กปะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะได้ฟังกันแฟนเก่านากาย นักร้องเนี่ยเพิ่นมาจากสปป.ลาวครับเนาะ แขวงคำม่วนครับเนาะ เพิ่นสิมาเปิดตัวเพลงเพิ่นเธอแรก ชื่อเพลงแฟนเก่านากายนะครับขับร้องโดยผู้เจ้าของผลงานเพลงครับเนาะ ปรารถนาศรีวิไลนะครับ สังกัดค่ายโพโลมิวสิก ผู้ประพันธ์เพลงแล้วก็ ปลูกปั้นนะครับโดยอาจารย์ภูศรีวิไลใครได้ยินเคยได้ยินไหมครับภูศรีวิไล ตะเวนแย่งตานะครับให้ผมร้องให้ฟังเหรอ <laughs> บ่เป็นอย่างครับ ไปกดใน YouTube ได้ครับเนาะ ขั้นของอาจารย์ภูศรีวิไลจะเป็นเพลงตะเวนแย่งตาเป็นเพลงที่ซึ่งเข้ากับชีวิตของไทยบ้านเขาได้ดีแต่ว่าวันนี้ อาจารย์ภูศรีวิไล นอกจากเพลงตะเวนแยงตาแล้วก็จะเป็นเจ้าของเพลง เบอร์เก่ายังเฝ้ารอครับแล้วก็ฝากติดตามทาง YouTube ไปกดฟังอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าวันนี้ ได้เวลาอันสมควรครับเนาะของน้องปรารถนาศรีวิไลกับเพลงแฟนเก่านากายขอเสียงปรบมือสวยๆเลยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบพระคุณเฮียมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องก็จะเต้นหน่อยนะครับเนอะตื่นเต้นกันหน่อยเวทีแรก <laughs> ให้กำลังใจด้วยครับ
บ่าวบ้านนากายอย่าเฮ็ดใจดำ ผ่านมาคุณคำแว่แน่เด้ออย่าใจดำลาย กะหูอยู่ดอก ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจหักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่ บอกแค่ดอกแค่แฟนเก่า แต่บ่ได้หวังอีหยังเดล่ะ ยามอายกายมากะแวแน่สำนั้นลาว ก็คนเคยหา จึงยังหวังดีคือเก่า บ่คิดตั้งหากให้กับเขา เป็นแค่น้องสาวก็พอ ทะเบียนรถชก ตำรวจน้องจำได้ดี เห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายที ทางเลข12ที่น้องเคยลง สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่าเฮามีกันก็พอ เป็นหยังสิจำบ่ได้ละเนอ เอกกับเธอจำได้ทุกคำ สาวบ้านคูณคำยังจำได้ ให้เจ็บกะสร้ บ่ได้หวังดึงอ้ายกลับหลัง ขอแค่ยังค่ะให้ยื้อพอถามแน่จะคำว่าเป็นเก่าสาวบ้านกุนคำเป็นจังใดสำบายดีบ่ ทะเบียนรถตก คำมวนน้องจำได้ดี เห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายที ทางเลข12ที่น้องเคยบอก สติกเกอร์สีขาวเขียนว่าเอามีคำก็พอเป็นหยังสิจำบ่ได้ละน้อง กับมือจำได้ทุกคำ สาวบ้านคุณคำยังจำได้ทุกอย่าง ให้เจ็บกะสร้างบ่ได้หวังดึงอ้ายกลับหลัง ขอแค่ยังค่ะให้ยื้อพอถามแน่จะคำว่าแฟนเก่าสาวบ้านกุนคำเป็นจังใด สำบายดีบ่ อ้ายมานั่งเฝ้า จนใจเหงาเหงาแอบ พบไปคักคัก น้องจึงรู้จากความจริง ลอยมา7 ปีทั้งที่มีแฟนแอบแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง มากิ้งมากอกหลอกกัน เห็นไหม
ก็มันก็จะ
นี่คืออะไร นี่คือหมาน้อย น้องชื่อไอ้หยัง
แม่กูจะจ่ายรูปนะ
แบ็ค น้องแบ็ค
หนูจะ
น้องแบ็ค น้องดำ <laughs> น้องแบ็คนะเนี่ย อันนี้ชื่ออะไรครับ
รู้ว่าเดี๋ยวจะจ่ายเรียบเรียออกมันไว้แล้วนะ
น้องชื่ออะไร
เดี๋ยว กิจญี่ปุ่น
กิจบูล จริงไหมพี่ปัดพูดถูกไหมเนี่ย
จับจ่ายรูปหมาตัวแจ๊เก้านั้น
โอ้ยน้องยังมาบอกเลยทุกคนเอ้ยติดตะแพงนะ
นี่อันนี้ใครอ่ะ
เจตพลรู้จักครับ
อ๋อเอลตี้เหรอ
เจตพลกระจังครับ
เอลตี้ก็มาบ่ ตีเอลก็มาบ่นี่น้องทีเอลจ้าเขิน <laughs> เป็นพี่เลี้ยงน้องหมาแล้วคนนี้เป็นพี่เลี้ยงน้องหมาแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงน้องพร้อมนะ นี่เจ้าก็มาคอนเสิร์ตนำเด้อมางานศุภชัยการเกษตรเอาน้องหมาหิวน้ำบ่ น้องหมาหิวน้ำไหม ดูซี่น้องสั่นงับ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 เลยตัวผู้ละตัวผู้ ตัวผู้ เอาสมใจเอลทีเลยทุกคนคนนะคนลินของลินเต็มที่เลย เอาน้องกึมกับน้องเบลล่าเพิ่นกลับแล้วสิเฮากันเลยมาลินอยู่ห้องเพิ่นเนาะนี่เปิดแอร์พร้อมทุกคนอยู่ที่ร้านไอโต โลนี่แหละทุกคนไอแขกเพิ่นกันนั่งอยู่นอกนะนั่งอยู่นอกแล้วก็มีทั้ง อันนิพนธ์แล้วก็แม่ปิ่นนี่แม่เจ้า เอลทีแล้วก็พี่เอลเนี่ยนี่ เอลทีไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ วันนี้พักใช่ไหมวันนี้วันอะไร วันเสาร์อ๋อ
ที่ไออยู่
พี่ปาดนี่หลงมือหลงวันเลยเนี่ย
ที่ไออยู่
อ๋อที่ไออยู่เหรอ ที่ไอก็กินแค่หมูนะระวังไอตื่นเด้อแบ่งกันกินเด้อ
พี่ระวังติดคอนะ
ค่อยๆกินเด้อเอ้าแบ่งกันกินแบ่งกันกินอุ้ยน้องหมานอนแล้วน่ะ น่ารักไหม อย่าจับมันนะ
ไม่มันมีจอนใจ
ใช่มันไม่มีกางเกง
ไม่มี
เราต้องปิดไว้นะปิดจูน้อยไว้เห็นไหมเดี๋ยวมันอายกล้องเด้
มาแล้ว นี่ขั้นได้แบบนี้เนี่ยรอเลยเนี่ย
กินส้มขั้นเวลาเด้อผู้เลอเนาะมานี่นะคือมันน่ะคุ้นๆ
สวัสดีครับ
คือมีแต่คนหล่อๆงามๆแต่ว่า <laughs> นี่วันนี้พลอันนี้พลจ้ากับแม่ปิ่นจ้า
ลูกร้อง ไปสิ
อ๋อ ลูก
มัน
มันหายก็เอ้ยมันเมื่อกี้เนี่ย
วันที่เอาขาหรอ
ที่เอาข้าม
เอาทุกคนมากินส้มกันนี่มีน้องหมามาพร้อมน้องแบ็ค
น้องหมาน้องหมาน้องแบ็ค
น้องแบ็คน้องดำ
น้องแบ็คแปลว่าน้องดำไง
คนน่ะสมสื่อดีมุกความให้ได้ทุกคน
นี่มันต้องอย่างนี้มันถึงหล่อ
เอ้า โซหมา <laughs> เป็นยังไงแค่มาร้องเพลงเมื่อกี้นะให้คะแนนเท่าไหร่ผ่านอยู่บ่ มีจังไร อ่ะ
ว้ายเอาไปเลย
เอาไปเลย
120
120เงินบ่
น้องปาดต้อง
เงิน
น้องปาดเนี่ย เมื่อกี้นี่มันคอยหมด
คอยสบาย
อาจจะเป็นเพราะเครื่องเสียง แล้วก็ไมค์เราอาจจะ คือมันอยู่ที่มือมิกคนแหละ
ไม่มีปัญหา
แม่น
เอาบ่
อยู่ที่มือมิก
คือ
มึงหัวอะไรอย่าง
เอมขึ้นไปมีปัญหาแล้วไม่หรือ
อืม
ไม่
คือเห็นเขาเจ้าเปลี่ยนกันอยู่เนาะ
เปลี่ยน มา4 อันละไม่
มันก็เลยให้เสียง
หาบอกเป็นยังเนาะ
ว่าเปลี่ยนไม่นึงก็บ่คือกันนะแต่ละไม่เสียงบ่คือกันนะ
เอาบอก
ก็ต้องได้มาปรับมิกไม่เปลี่ยนไม่อันนึงก็ต้องได้ปรับมิกตลอด
ขนุน กินไหม
มีเนาะ
ไม่
เยอะ
เปลี่ยนอยู่4ตัวมันก็ได้ปรับมิกตลอด
อืม อืมบ่คือกันเนาะ
มันก็เลยมีปัญหา
เอา
เสียงเข้าก็เลย
แต่ว่าโอเคโอเคโอเคร้องผ่าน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 
แต่ว่าเสียงนะได้อยู่เนาะถึงว่าจะค่อยก็ยังมา <laughs>
ผ่านแล้วก็เพิ่มลูกเล่นพูดกับคนดูบ้าง entertain เวลา
เอออ๋อ อ๋อ
ก่อนก่อนก่อนร้องกับ ร้องเสร็จแล้วก็ต้องแบบฝากผลงาน
อ
ก็ต้อืง
ม
ฝากผลงาน
ล่มหน่อยจักหน่อย
อืมอ่ะโอกาสหน้าเด้อ <chuckles> ครั้งแรกตื่นเต้น
แม้ว่า
พยายามผู้จัดการ
ทิมไปบ่ได้
อ๋อ
ฮะ
หางาน
เว้ายังบ่คอดเลย
นะ
งานนะ
<chuckles> อืมเอาถือว่าได้อยู่ทุกคน
ว่าเป็นภาษาบ้านเจ้าของเลยเพราะว่ามันจะเป็นเอกลักษณ์
อืม
เราไม่ต้องพูดเป็นคนไทย เขาต้องบอกเป็นคนลาวเลย
อืม
ภาษาบ้านเฮา
เนี่ย
เอาได้บทเรียนใหม่ทุกคน
ผู้ชมก็ตบมือให้ประสาทอยู่เขา
อืม
อืมเอา
รู้จัก
<chuckles> FC กับมาได้ได้มีลุงคนหนึ่งยืนข้างๆนะอยากรู้สิเก่งจังเลย <laughs>
แต่ว่า MV รอไปก่อนนะเพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อย
<chuckles>
นี่เลย
อืม
นอกจากผู้ไทยดำเอามาตัดเอง
ออกตอนไหนก็ได้ไม่มีปัญหา
อืม เอา
<laughs> เข้าก็บ่อยากเบิ่งเข้าแสดงเหมือนกัน
ว่างานก็ได้บ่ครบเนาะ
อืมงานครบไว้ออกได้เดี๋ยว
ส่งให้ครบแล้ว
ต้องโทษคนเอางานมาให้นะเพิ่งส่งครบ
อืม
ได้แค่นั้นแหละ
แล้วมันยังไม่ครบเลยมันยังไม่ได้สมบูรณ์
อืม
ปลา
ตามจริงแล้ว มันไม่ได้สมบูรณ์แบบตามผู้กำกับเจ็ดนะ แต่เอาเท่าที่มีแล้วกัน
อืม
อันนี้ยังไม่ได้มี
เอาเนี่ย
พระเอกกับคนใหม่เลย
อ๋อ
มีแต่พระเอกกับคนเก่า
นะ ยังบ่ได้มีย้อนอดีตเลย
ต้องหาคนใหม่ยังไม่ได้ทายคนใหม่
บ่ต้องนะ
อืมเอาเนี่ยทุกคน
ฮะ
ไฟเอาพี่กัดไฟให้
มีเพลงยังมันออกเถื่อเด้อนี่แหละ
ไม่ว่าอย่าง
เอาเครื่องนี้ไปก็ได้
เอาทุกคน ตอนนี้ก็คือมานั่งกินข้าวกินน้ำกันอยู่เนาะ
เอามันหอดอยู่ได้เหรอ
อีกประมาณ2 โมงบ่าย2 โมงครึ่งทุกคนก็จะ
ผมแม่ไวไฟผมอันนี้ผมเชื่อมไวไฟผม
เฮ้ยเฟื่องไม่ไฟล้าน
มีนักฮ้องดังเพิ่นขึ้นไปฮ้องทุกคนนั่นก็คือเบียร์พร้อมพงษ์นั่นเองทุกคนผู้ใดก็ตั้งตารออยู่นะ
ไฟร้านน่ะนะ
ไฟร้านนั่นไหมเลย
ผู้ใดก็ตั้งตารออยู่ คันเบียร์พร้อมพงษ์ขึ้นนี่ก็คือคนแน่นเลยทุกคนเอา
เชื่อมแล้วบ่ เชื่อมไม่ไฟร้านเลย
มาเบิ่งกันทุกคนเอ้ยมาเบิ่งตัวจริงได้ไหน
ไม่ใช่
เนี่ยทุกคนคึกคืนเลยนะทางในพุ่นนะแต่ว่าทางนอกนี่คือว่าเงียบๆแล้วหนึ่งแล้ว ยังเงียบๆแล้ว
ในการ
ท้องฟ้าก็มืดครึ้มแล้วทุกคน
เครื่อง
บรรยากาศให้ละ ไป